ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาง Kullathida Surapa ครูศูนย์การเรียนรู้ บทที่ หนึ่ง การประเมินตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส หนึ่ง ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้งสกรระดับตำบลป่าตาลตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลป่าตาล อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย มีการจัดทำแผนและรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สอง จำนวนความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกรระดับตำบลมีการรายงานผลการดำเนินงานในระบบ ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลป่าตาลมีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ คน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาจบการศึกษาคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเศษหนึ่งส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน ยี่สิบ คนเข้าร่วม ยี่สิบ คน กิจกรรมโครงการสุขภาพดีทุกช่วงวัยชุมชนห่างไกลยาเสพติด โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน ยี่สิบ คนเข้าร่วม ยี่สิบ คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้กิจกรรมการจัดฐานการเรียนรู้สู่ห้องเรียน คุณภาพ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการผลิตสื่อ เลขาคณิตศาสตร์ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการจัดดอกไม้แห้งเป้าหมาย สิบ คนผู้เข้าร่วม สิบ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนมสด เต้าหวยฟรุตสลัดและเต้าหวยมะพร้าวอ่อนเป้าหมาย สิบ คนผู้เข้าร่วม สิบ คน โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพหลักสูตรการแปรรูปมะพร้าวผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวสดจำนวน ห้าสิบห้า ชั่วโมงให้กับประชาชนตำบลป่าตาลโดยสาธิตการทำเซรั่มครีมมะพร้าวลิปน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนขนมไทยข้าวเม่ามะพร้าวอ่อนและสาธิตการทำมะพร้าวแก้วออร์แกนิก ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายได้รับความรู้และนำไปต่อยอดประกอบเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีการส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายเช่นเป็นตัวแทนจังหวัดในการนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ชุมชนดีเด่นในระดับจังหวัดและระดับภาคในการนำเสนอผลงาน ชื่อผลงานการส่งเสริมอาชีพการแปรรูปมะพร้าว ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานการส่งเสริมการแปรรูปมะพร้าวน้ำหอม เพื่อส่งเสริมและยกระดับให้เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวมีรายได้เพิ่มยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น โครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน กิจกรรมหลักสสปชตและเครือข่ายโดยสสปชตตำบลป่าตาลได้ผ่านการประเมินมาตรฐานในระดับดีเลิศ โดยสำนักงานกกตจังหวัดเชียงรายเป็นผู้มอบเกียรติบัตร กิจกรรมเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และได้จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว รณรงค์ให้ความรู้มีการดำเนินงานเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ได้เข้าร่วมกิจกรรมอบรมประชุมกับภาคีเครือข่ายในโอกาสต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายและเข้ารับการประเมินสกรระดับตำบลพอเพียงต้นแบบ สำหรับรายงานผลการปฏิบัติงานรายไตรมาสที่ สาม และไตรมาสที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอและขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านในครั้งนี้ค่ะ